โดน headset กระแทกอะไรใช่ไหม
ถูกต้องครับเป็นแบบเครื่องส่งสัญญาณของ headset อะครับระหว่างเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งก็คือมันเด้งขึ้นมาแต่ทิ่มตา
ค่ะ ไอ้ที่เขาจะต้องเหน็บไว้ใส่แบตเตอรี่ไว้ที่ไว้ข้างหลังนะคะ
ถูกต้องครับก็คือเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่าเหตุการณ์เป็นยังไงครับผม
ไม่ตาย
ไปเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งที่โรงละครอัศราแล้วก็มันมาถึงเมดเล่เต้นเพลงสุดท้ายจำได้เลยคือมันจะขึ้นต้นด้วย Move Like Jagger แล้วต่อมาด้วยเพลงฝากเลี้ยงไอเพลงฝากเลี้ยงนี่แหละกำลังเต้นเต้นอยู่แล้วไปถึงท่อนแล้วไปเลยไปไปเลยไปคือแบบโหเป็นท่าที่ต้องแบบกระโดดแรงไงแล้วเวลาเต้นปกติเราจะไม่ถือไมค์เราจะใช้ headset ที่มันเกี่ยวไว้กับหูอะไรเงี้ยครับแล้ว headset มันก็จะมีสายต่อเชื่อมเข้ากับเครื่องรับสัญญาณซึ่งปกตินักร้องก็จะคาบไว้ที่เอวซึ่งวันนี้ก็คาบไว้ที่เอวแต่ด้วยความที่รีบเปลี่ยนชุดเรียบเลยต่างๆออกมาเพื่อจะเต้นเนี่ยก็เลยไม่ได้แปะเทปไว้ที่ตัวเครื่องรับสัญญาณ แล้วพอถึงไอ้ท่อนแรปเนี่ยไปเลยไปคือกระโดดปุ๊บแบบคือมันกระโดดแรงไงไอ้เครื่องรับสัญญาณมันเลยหลุดขึ้นมาจากข้างหลังแล้วแบบขึ้นมากระแทกที่หัวคิ้วเลยครับแล้วก็คือแบบตอนนั้นก็เต้นต่อไปนะ พอเห็นหน้าสีหน้าคนดูเลยรู้ว่าอุ้ยซีเรียสละอะไรเงี้ยแล้วคือแบบเต้นเต้นไปสักพักเราก็เริ่มเห็นว่ามันมีเลือดแบบลงมาแบบเยอะเลยครับคือแบบทั่วแบบอาบหน้าเลยอ่ะเป็นเส้นยาวเลยแล้วก็อุ้ยคือมันซีเรียสแล้วแหละแต่คือด้วยหน้าที่ของนักแสดงอ่ะนักแสดงนักร้องเราก็ต้องแบบ the show must go on อ่ะก็เล่นเล่นไปร้องไปจนจบ medley dance นั้นนะครับแล้วก็แต่พอเสร็จคอนเสิร์ตปุ๊บก็คือแบบต้องรีบไปที่โรงพยาบาลเลยครับแล้วก็ได้รับการเย็บ4เข็มถ้วนครับผม
เรากลัวไหมว่ามันจะเป็นแบบแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คงเป็นแผลเป็น <laughs> เป็นแผลเป็นนิดๆนะครับแต่ว่าไอ้แผลเป็นตรงนี้มันคือแบบเดี๋ยวนี้มันก็มีเทคโนโลยีอะไรมากมายที่มันช่วยให้แบบว่าค่อยๆจางลงไปได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ห่วงตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ทราบว่าวันนี้เพิ่งแบบไปตัดไหมมาด้วยเลย
ใช่ครับวันนี้เพิ่งไปตัดไหมมาก็โอเคครับก็ดีแผลไม่ได้แบบว่าดูน่ากลัวอะไรเงี้ยครับผม
คุณหมอบอกว่าจะเอาออกได้เมื่อไหร่
จริงๆเราก็เอาออกได้แล้วแหละวันนี้ไม่ต้องแปะพลาสเตอร์ก็ได้แต่ด้วยความแบบความสบายใจของเรา <laughs> เราก็แปะไว้ก่อนเดี๋ยวคนที่เห็นเขาจะตกใจอะไรครับ
นะคะก็จะได้เอาไว้เตือนตัวเองได้อีกเหมือนกันว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คงจะต้องรอบคอบกันไม่ใช่เตือนNatคนเดียวนะคะไว้เตือนทีมงานที่ทำงานด้วยกันด้วยค่ะ
ถูกต้องครับไม่ว่ายังไงก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังละกันครับผมไม่ประมาท
ค่ะไม่เกิดนะคะอันนี้ก็อาจจะถือว่าเบาๆไว้เตือนๆนะคะ